สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน
มื้อนี้อยู่
Channel จ้ะ สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้ะ
สวัสดีค่ะ แม่นุชค่ะ
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวครับผม เหลือน้องฝนน้องฝนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนจ้ะ
<laughs> มื้อนี้หลามาหยังหนู
มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปขอโทษน้าตั้มหลังจากเฮ็ดนิสัยบ่ดีใส่น้าตั้ม ทะเลาะกันตั้งแต่ 14 กุมภาตั้งแต่วันที่ 14 จนมื้อนี้วันที่ 21บ่ทันได้บอกกันจักคำเลย
บ่ได้ทะเลาะแต่ว่า
เฮ็ดนิสัยบ่ดี
เป็นนิสัยบ่ดีหน้าเขาเลยบ่ค่อยมักหน้าบ่มักเลยว่าเอาลูก อีหล่าถ้าน้า บ่เข้าใจ พ่อกับแม่ก็ บ่
สิเฮ็ดให้เข้าใจกันให้คืนดีกันบ่สำบายใจเนาะค่ะ
ค่อยสำบายใจแม่ครับ แม่นพ่อกับแม่
คนในครอบครัว
แม่นน้าก็ส่ำพ่อเขาอีกคนหนึ่ง
ก็ เฮ็ดนิสัยที่แย่ๆใส่น้าเขาเนาะค่ะเนาะก็เลยสิพา
นิสัยแย่ใส่หน้าเขา เลย
มื้อนี้ก็สิมาซื้อดอกไม้ไปขอโทษน้าตั้มกับยายกับพ่อกับแม่ทุกคนเลย
พ่อ ถูกเลี้ยงมันบ่
ทุกเรื่อง
โอเค ไปซื้อดอกไม้กันเฮา
อันนี้น้าตั้มบ่รู้เลยนี่ ถ้าได้ตื่น
ความลับ ความลับความลับ <laughs>
เข้ากับทำให้เมืองตอนซื้อดอกไม้กันเลยจ้ะ
โอเคครับ
บ่เป็นหยังไทยเบาถึงซื่อๆบรรยากาศซื่อๆ
พอถึง พอได้เขาครบ10 นาทีพ่อ
ต่อไป
โอเค3 2 1
ครับผม เดี๋ยวนี้ก็ รอลูกสาวอยู่ลูกสาวซื้อดอกไม้ทางไหนมาอยู่โอ้มาแล้วมาแล้วเดินกับบุญเติมมาแล้วครับ
เออ
ย่างมาแล้ว
มึงหันว่าสีไทยแต่ว่ามัน
แม่นมันค่า
ไทยบ่ได้
ไทยบ่ได้เนาะครับเนาะ อยู่ร้านเขามันเพิ่นบ่ให้ไทย เนาะเพิ่นบ่ให้ไทย
เออ
จะได้แล้วบ่ลูกไปโชว์มึงดอกไม้นี่
อันนั้นไม่อันนี้ผักบุ้ง
อันนี้ดอกไม้
เตรียม กลับไปเอาไปหน้าเขาเลยนะเอาไปหน้าเลยบ่
เนี่ย
ไปไหว้หน้านั่นล่ะไปขอโทษเขา
ไป ไปขอโทษหน้า
สิ่งใดที่บ่เฮ็ดบ่ดีกับเขา
บ่ซื้อหน้าหยัง
เยอะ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 
หน้าตื่นขึ้นมา หิวอารมณ์เสียนะต้องซื้อหยังไปหน้ากินก่อนนะเอา
จะไปหล่อบ่
เอาของกินไปรอ
ของกินไปรอด้วยเอาจะค่ำสองค่ำเอาหน้ากินก่อนก่อนก็เว้าว่าซั่นเด้อเนาะ <laughs> ให้หน้ากินไอ้อิหยังก็อันที่เฮาชอบกินนะใส่กรอกที่มีใส่กรอกแล้วก็
ไปก่อนอะไร
ไอ้มีขนมปังแล้วก็ใส่กรอกแล้วก็นมห้อยหยังเขาเอิ้นนี่
แซนด์วิชเหรอ
บ่แม่นนี่นะ
นี่หยัง
แม่ขอเงินใน5 บาท
เอา เดี๋ยวนะ ของเงินกลางรายการสิเลยบ่
เอาทายอยู่บ่
เออ
20 บาทเลย
สถานการณ์ต้อง9 บาทได้ไหม
อ่ะ
สวัสดีครับลุงตายเองโมโหว่าทายอยู่จะ
อ่ะ
เดี๋ยวอันเฮาอันกับผ้านั่งเฟิร์นเนาะครับเนาะผ้าน้องฝนโอ้น้องเฟิร์น ขึ้นรถไปหาอันหน้าเขาเลยเนาะหาหน้าต่ำเลยโอเคนะตั้งใจ อันไหนที่บ่ดีก็บอกหน้าเลยเปิดอกเว้าเลยลูก
โอ้ยซ้อนหายใจล่ะพี่น้อง
บ่เคยเห็นเลยว่าแบบบ่ค่อยได้บอกกันนะตั้ม บ่ได้เว้าเลยตั้งแต่พู้น
เอาก็ต้องเว้ากันล่ะลูกคนเฮา
บ่แนมฮอดหน้ากันพี่น้อง
บ่แนม ซักผ้าก็บ่ได้ซักให้
<laughs> ที่ผ่านมานี่ซักผ้าให้น้าตลอด
เพิ่นหิวข้าวเพิ่นก็บ่กล้าช่วยเพิ่นทอดไข่เดะเพิ่นไปบอกเด็กน้อยเพิ่นบ่บอกกับเพิ่นเลย
นั่นแหละอันใดบ่ดีก็บอกน้าเพิ่นไปลูก
บอกหน้าเอา ครับผมเดี๋ยวเฮาก็ พาน้องเฟิร์นเนาะก็น้องแม่เนาะเดินทางไปหาไอ้เฮียตั้มหำตรงเลยครับผมโอเคครับผม
จ้ะ
ตัวใดที่เฮ็ดบ่ดีก็ เว้าบอกหน้าไปตัวลูก
ขอโทษน้าตั้มแหละ บ่เคยบ่ได้เว้ากันจักเทื่อเนาะมันเป็นแปลกๆจั่งใดก็บ่รู้เว้ย
เอา
<laughs> เฮ้ยสิร้อง
ที่ขอโทษพ่อแม่คือขอโทษได้
ขอโทษผ่านทาง
ยัง
นี้ไปนำ
ก็ขอโทษที่เฮ็ดตัวบ่ดี บ่ฟังความ <laughs> เอาแต่ใจก็นะ
เอาแต่ใจ
ตอนนี้ฮอดบ้านแล้วจ้ะแต่น้าตั้มบ่อยู่ สงสัยไปธุระ รถบ่อยู่ เราก็สิรอน้าตั้มมาแล้วก็ค่อยขอโทษนะจ๊ะ เฮ้ยนึกว่าแต่สิมาตั้งตัวก่อนดีอยู่ให้เวลาตั้งตัว ก็ถ้าไปเบิ่งตอนขอโทษกันเลยจ้ะ
ไอ้เฮียตั้มเนาะครับโทรมาหาไอ้แม่นุช
จ้ะ
โทรมายามคืนบ่แม่
จ้ะ
โทรมาว่า ไอ้พ่อ ก็เว้าว่าหน้าตามใจหลาน เลยพ่อบอกว่า
เรื่องมันเป็นมีอยู่ว่ามื้อนั้นไปวันวาเลนไทน์ที่เราไปเข้ากรุงเทพกัน
แม่นไปกรุงเทพแม่น
แล้วน้องเฟิร์นน่ะบ่อยากถ่ายคลิปเนาะค่ะ
นะครับผม
ก็บอกตรงๆคือว่าน้องเฟิร์นบ่อยากถ่ายคลิป
<coughs> บ่อยากถ่ายคลิปเนาะครับ เลยผม พ่อกับแม่มาปรึกษากันมานอนเบิ่งเอ๊ะไอ้ น้องเฟิร์นเป็นหยังคือเป็นจังซี่บ่เคยเป็นนะ
จ้ะก็ปรึกษากับน้า
แล้วน้าเขาให้เฮ็ดทุกอย่าง บ้านที่นี่มาฮอดบ้าน มานอนอยู่ยามคืนเนาะแม่เนาะ
น้องเฟิร์นก็สิงอแงแหน่มื้อนั้นเนาะจ้ะ
บ้านที่นี่ไอ้เฮียตั้มเพิ่นโทรมาหาพี่สาวเพิ่นโทรมา
จ้ะก็มาเว้ากับแม่นุชนี่แหละ
ว่า
ว่าลูกเป็นหยังคือบ่อยากถ่ายคลิป ก็เลยต้อง มาปรึกษามาบอกลูก
เราหน้า
บัดนี้ ก็เลยบ่เข้าใจกันกับน้า
เนี่ย ไม่สอบถาม
ธรรมดาพอเรื่องวัย
พ่ออยากให้น้องเฟิร์นนี่แบบ
ตั้งใจทำงา
ตั้งใจทำงาน
น
คือหน้าเขาก็บอกถูกเด้ว่า หน้าเขาตามใจทุกอย่างที่นี่หน้าเขาก็เกิดน้อยใจนะเฮียตั้มแกน้อยใจ
จักก็ น้อยใจเนาะน้อยใจว่าเป็นหยังคือบ่อยากถ่ายคลิปกับน้าจั่งซั้นจั่งซี้
เป็นหยังเป็นคือว่า เป็นหยังคือว่าจังสันจังซี่ไอ้
วันนี้
หน้าเขาเลยนี่
พ่อสิ อยากให้ลูกนี่มาเว้าปรับความเข้าใจกับน้าเนาะค่ะสิ่งอันใดที่มันบ่ดีก็เว้ากับน้าผ่านสื่อออกไปนี่แหละ
แม่น
เว้าติบัดนี้
ตอนก่อนหน้าสิไปกรุงเทพเนาะจ้ะคือแบบวันวาเลนไทน์เฟิ่นบ่ค่อยอยากไปเพราะเฟิ่นเป็นประจำเดือนแล้วหงุดหงิดก็เลยแบบ บ่อยากไปแล้วแม่บังคับให้ไปไปทุกคนเพราะมันเป็นครอบครัวนี่พอเฟิ่นไปแล้วเฟิ่นก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดหยังบ่ค่อยอยากถ่ายคลิปเพราะมื้อนั้นมันร้อนนำมันเทิงหงุดหงิดนำแล้วน้าตั้มบอกให้เข้าคลิปแป๊บหนึ่งเฟิ่นก็ไปวีนใส่น้าตั้มแบบบ่อยากถ่ายประมาณนี้ แต่เฟิ่นสิเว้าให้ฟังก่อนหน้านี้ มื้อที่ หลายปีที่ผ่านมาแล้วล่ะ มีเรื่องแบบน้าตั้ม ซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้เฟิ่นอันนี้เฟิ่นจำบ่ลืมเลยแบบเฟิ่นเลยต้องออกมาขอโทษน้าตั้มเพราะเฟิ่นจำเหตุการณ์นี้ ก่อนหน้านี้อะตั้งแต่ตาปีที่ตาเสียแหมอันเนี้ยมันมีไอ้ น้าตั้มซื้อ iPhone ให้เฟิ่นแล้วเฟิ่นช่วงนั้นแบบติดโทรศัพท์หนักแรงติดแบบ การเรียนก็ต่ำ บัดนี้ เฟิ่นโยนทิ้งแหมพอโยนแล้วน้าตั้มก็ขึ้นไปกรุงเทพหลังจากนั้นน้าตั้มก็ขึ้นไปกรุงเทพมื้อที่โยนแหมก็ขึ้นไปกรุงเทพ อยู่ดีน้าตั้มทักมาบอกว่าขอโทษ น้าบ่อยากให้เฟิ่นเป็นนิสัยจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้เฟิ่นก็เลยรู้ว่าน้าตั้มแบบรักเฟิ่นแรงเนาะ
เออน้าเขา
เพราะ
ฮักส่ำลูกคนหนึ่งพู้นแหละไป
แต่มื้อนั้นที่น้าเฟิ่นได้ยินน้าตั้มคุยกับแม่น้าตั้มก็แอบร้องไห้หรือเปล่า แม่นบ่
ก็มีเสียใจอะน้าเขาเสียใจนะ
แม่น
ก็ที่นี่น้าเขาก็ บอกตรงๆพ่อก็ฟังคือกันแต่ว่า พ่อก็ว่า
ก็อยากบ่อยากให้เป็นจั่งซี้เนาะอันใดก็สู้คนในครอบครัวบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
มา แม่นๆเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง
หันหน้าเข้าหากันดีที่สุด
เฮียตั้มแกเป็นคนที่เมืองหลานดีนำนะแล้วก็มีอยากได้หยัง พ่อแม่
บ่ได้ซื้อให้เลยค่ะ
บ่ได้ซื้อให้จักอย่างหรอกครับ
พ่อบอกตรงๆพ่อแม่นี่บ่ได้ซื้อบ่ได้ตามใจ
มีแต่ไอ้เฮียตั้ม
มีแต่น้ากับยายกับแม่
เพราะว่าเฮียตั้มแก
เนาะ
จะนักตามใจ หลานเนี่ย <laughs>
หลานสองคนนี่โอ้ปานลูกเลยจ้ะ
เลยอันนี้
ก็เลยบ่อยากให้เฮ็ดให้น้าเสียใจ
แม่นเขาก็มีน้อยใจแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
เรื่องงานน้าเขาก็บอกว่ามันคืองานเนาะแม่เนาะงานแต่ว่าน้องเฟิร์นบ่ฮู้การแยกแยะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดนะ
แต่ตอนนั้นเฟิ่นก็ยอมรับแหละเฟิ่นเอาความคิดเฟิ่นเป็นหลักเลยเฟิ่นคิดว่าเฟิ่นใหญ่แล้วเนาะก็แบบ อยากเฮ็ดตามใจเจ้าของแหน่
ถูกแต่ว่า
แต่ที่มาเว้านี่ก็คือเพิ่นบ่ได้บังคับเนาะจ้ะแต่แบบเพิ่นก็ให้เฮ็ดเพิ่นก็หวังดีนั่นแหละ
ใช่
เพิ่นตอนนั้นก็หงุดหงิดนำอยากเอาชนะ
ทุกเที่ย
ทุกเที่ยก็บ่ได้เฮ็ดนิสัยจั่งซี้ใส่เดะแต่มื้อนั้นบ่รู้ว่าเป็นอิหยัง
แม่น พ่อก็เห็นบาน
จั่งใดก็ จำไว้อย่าเอา อารมณ์มาตัดสินบัดนี้
แม่น
ให้ใจเย็นๆให้คิดก่อนทำ
แต่ว่ามื้อนี้ คือเราต้องเว้าขอโทษเฮียตั้มแกออกจากจริงใจนะลูก
เอาเรื่องน้าเขานี่ดีคักพี่น้อง
เว้าแบบที่ว่าเว้าจั่งใดก็เว้าเรา พ่อก็บอกบ่ได้ดอกแม่นว่าเพราะไอ้ น้องเฟิร์นต้อง
เว้าเองเจ้าของออกจากใจเจ้าของให้เพิ่นได้
เว้าเอง เพราะว่า
รับรู้ผ่านไป
คือถ้าน้าบ่เว้า น้องเฟิร์นคงบ่ได้ มาอยู่จุดนี้ดอกเพราะว่าน้าเขาห่วงแรงเด้เพราะว่าคิดว่าเพราะว่าฟังเบิ่งน้าเขาเว้ามื้อนั้นน่ะ เพราะว่าโอ้ น้าเขาเป็นห่วงแรงนะลูกแต่ว่า โอ้ยพ่อก็
แต่ตั้งแต่ลงมาจากกรุงเทพน้าตั้ม แบบเพิ่นอยู่ในบ้านน้าตั้มออกไปนั่งหน้าบ้านเพิ่นเข้ามาในบ้านน้าตั้มแบบ บ่เว้ากันบ่แนมหน้ากันขนาดเพิ่นปกติหิวข้าวเพิ่นสิใส่เฟิร์นเนาะอันนี้เพิ่นใส่เด็กน้อย
ตีหนึ่งตีสองก็ปลุกมาทอดไข่
อันนี้ บ่เว้านำเลยเพิ่นก็บ่เว้านำ ขนาดแต่งตัวอยู่นำกันหม้องหน้ากระจกยังแบบ เพิ่นใส่คนนั้นคนนี้ยิ้มให้
เจ้าของเป็นหลาน เจ้าของก็ต้องอ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่
ต้องเฮ็ดเอาพอ
เออ
บอก
ส่ำพ่อคนหนึ่งพู้นเดะน้าน่ะเลี้ยงมาแต่น้อยพู้นเดะมีหยังเขาก็คอย take care ตลอด คอย support ตลอดทุกเรื่องราว
ต้องร อให้เฮียแกมาลูกจะไอ้จังไดบ่อยู่เฮียบ่อยู่ไปธุระ
ตอน บ่อยู่ ไปธุระ
หล้าต้อง เว้าแล้วก็ คือให้น้า
คิดดีทำดีมันบ่สายดอกลูก
แม่นเฮ็ดหยังก็มันอันนี้ คิดถูกแล้วเพราะว่าก็คิดถูกแล้ว
อันใดบ่ดีก็
คือคนเรามัน
อันนี้ใหม่
มีข้อผิดพลาดได้ทุกคนน่ะ
ผิดพลาดคือบทเรียน
แม่นเราต้องแบบ เอาคำผิดพลาดเรานั้น มาทบทวนมัน ว่าตัวใดดีบ่ดีเราก็จั่งได้รู้เนาะ
อันนี้ก็ แม่ขออย่างเดียวอย่าใส่อารมณ์
ตั้งใจ
ใส่คนเจ้าอารมณ์แน่เลยนี่
ตั้งใจเฮ็ดงานก็ดีแล้วตั้งใจเฮ็ดงาน ตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ดการน้าบอกให้เฮ็ดอันใดก็เฮ็ดไป งานก็คืองานเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เรา อันนี้ พ่อก็ มีแต่บอกให้ว่าสู้ๆเอานะ อันใดที่บ่ดีพ่อก็บ่อยากให้เฮ็ดนะ
มีแต่ยายกับน้าได้เนาะเลี้ยง
คนเรา ผิดพลาดได้
แม่บ่ค่อยได้อยู่นำดอกจ้ะ ออกไว้ก็แม่ก็ไปหาเงินกับพ่อ ทิ้งไว้ตั้งแต่6 เดือน ทิ้งไว้กับ ยายกับตา กับน้า
ซั่นรอ
ขอโทษยายนำ
ต้องขอโทษยายนำ ต้องรอให้น้าตั้มมา
จ้ะ
เฮียตั้มมาเนาะโอเครอเฮียตั้มมา รอให้เฮียเพิ่นมาจั่งให้ลูกสาวขอโทษเฮีย โอเคครับมาแล้ว
ตอนนี้น้าตั้มก็มาแล้วโอ้ยตื่นเต้น บ่เคยเห็นแบบนี้เลย
นี่ล่ะต้องถือจังซี่เด้อลูกเด้อถือเสียงไว้ข้างหลัง
ถือเสียงไว้ข้างหลัง
ข้างหลังเราก็ไหว้หน้า
เก็บไว้ก่อนยาดมนี่มันบ่เป็นลมดอกเฮ็ดความดีนั่นมันบ่เป็นลมดอกลูก
ไหว้หน้าบอกว่า น้าตั้ม เฟิร์นขอโทษเด้อที่เฟิร์น
แม่ก็บอกออกไปก่อนเด้อ
โอเคโอเค
ไปเกริ่นก่อนแล้วเพิ่นก็สิย่างไป
โอเค
แม่สิเสี่ยงข้างหลังไว้
โอ้ย บ่เคยเห็นแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ มาเพิ่นถือกันก็ได้
อยู่ไสอยู่ไส เฮียเอ้ย เฮ็ดหยังอยู่นี่ กินละติเข่าน่ะ คือนอนเอ็ดเป็ดอยู่แท้ ลูกกับแม่บ่อยากข้าวอยากน้ำติ กินแล้ว แล้วแม่อายเฮ็ดข้าวปุ้นไหม
มาตาม
เข้าไปไกลๆ
มันมืด มาตาม ขอโทษ
หันมาแน่ เป็นหยัง
ลุกขึ้นแหม
นั่งลงนั่งลงว่ามา
ขอโทษ
เออ
โอ้ยสาสื่อดอกไม้ว่าไหวไม่ดี
นั่งลง นั่งลง
ขอโทษ
เปรียบไหวผู้เฮา
ลุกขึ้นได้ไหมกล่อง
เอ้ย นั่งสินอน
กำลังสินอนแล้ว
นี่ยังเนี่ย
สอนเอาสอนเอา ไป
ไป
ว่า
เฮ็ดผิดแล้วต้อง
ไปขอโทษเฮ็ดผิดเราต้องอันนี้ต้องยอม
นี่
พูดอะไรไม่ได้ค่ะ มาคุณแม่นั่งอยู่ ขอโทษ
ก็ตรวจย่ายบ่มึง
ขอโทษทั้งหมดเลยขอโทษทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งยายทั้งอาจารย์ ช่วยก่อน
บ่เป็นหยัง
แต่ต้องขอโทษนะเตาพูดนะเตาเขียนแห้ง
ไหวไหว
ขอโทษ หาคือก่อนเลย
หอมหน้านะลูก
กอดแน่เคยกอดหนาเกียบอตั้งหน่อยๆกันหนาคือกอดดีแท้
ขอโทษนะ
อีกเมื่อเนี่ย
ยายน้อง
เก็บไป
ให้อภัยให้อภัยให้อภัยหลาน
เป็นเด็กดีแน่
ขอโทษ
ต้องเป็นเด็กดีต้องเป็นเด็กดี
แม่ก็ขอโทษ
เอาว่าเป็นหยังไงแม่ล่ะรับเลย มาบอก
อยู่ดีมีแห้งอย่าดื้อให้
บ่ต้องอันนี้เลยเด้อบาดนี้
อันนี้เด้อ ให้ตั้งใจทำมาหากิน
ให้เสียหน้าเขาให้ตั้งใจบาดนี้บ่ต้องอิหยังแล้วตั้งใจเอา
โทษ
ตั้งใจอย่างเดียว
เอาไว้แต่ขึ้นหิ้ง
เออ บ่ต้องอันนี้
ตั้งหน้าเฮ็ดงานเด้บัดนี้
เว้ากับหน้าพุ่นน่ะ
งาน
เห็นน้องบ่นั่นน่ะ
ผู้เขาเลี้ยงมา
น้องจนอันนี้
ยายก็เลี้ยง เอ้าน้องฝนก็มาสวัสดีเนี่ยลูก มาเห็นอ้ายไหวบ่มาไหวเร็วๆ
เราบ่ได้เฮ็ดหยังผิด
บ่ได้เฮ็ดหยังผิด
สิว่าไหวบ่ผู้เลี้ยงมานี่แม่
ยกโทษให้
กำลัง
ก็ได้หลายแหละ
ยกโทษให้
ใช้มีเงิน
บอกเอาสอนเอา ตบมันแห้งๆหัวมัน
ตั้งใจเฮ็ดไม่บัดตั้งใจเฮ็ดไม่อย่า
เว้า
เฮ็ดจังซี่
ต้อง ทำมาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ดการ
บ่ต้องมา
ผิดพลาดอิหยัง
อย่าเอาแต่ใจ
อย่าเอาแต่ใจ
ตั้งใจเอาตัวลูกอันใดบ่ดี
อันไหนบ่ดีนะเขาเตือนดีแล้ว
ใหญ่ผิด ผิดชอบชั่วก็ฮู้แล้ว เราก็ตั้งใจเฮ็ดเอา ทำเอา อันใดมันแล้วไปก็บ่ต้องเก็บมาคิด บอกกับน้าติล่ะ
แม่ยายเพิ่นสอน
ให้โอกาสเว้าแล้ว
สอนมันไปเบิดแล้ว
ยายสอนแล้ว
สอนแล้วสอนไปหมดแล้วอันใดก็ฮู้แล้ว
สอนก็จำเอาบัดนี้บ่ไปสอนดูสอนเทื่อเดียวอันนั้น
ใหญ่แล้วฮู้ผิดฮู้ถูกขี้ก็ฮู้เหี่ยวก็ฮู้แล้ว ขี้ก็คือขี้นั่นล่ะอย่าไปเหยียบกันเหยียบแล้วมันติดตีน
สิ
เออใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว เป็นพี่คนลูก
ฮู้ความไปนั่นก็
สอนเอา บ่มีผู้ใดดีเท่าคนในครอบครัวดอก
ได้ ได้ผิดอันใดฮู้อันใดนี่
บ่มีผู้ใดหวังดี
เสียใจเจ้าของ เพื่อสิมาหวังดีต่อเจ้าของครอบครัวเจ้าของ
ผมโมไปเอาขวดน้ำมาให้แหน่เนาะน้ำนี่
ปิดคลิป
ปิดคลิปคือล่ะ
ยายปิดให้แหน่
ยายปิดบ่ ยายบ่ฮู้เสียปิด
ปิด ยายก็ปิดบ่
ปิดแบบ ปิดแบบเอ้านุชปิดตัวนะดาราเนาะ
กะขอโทษแล้วนะจ๊ะสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนำนะจ๊ะ โอ้ยอยากสิเว้า
ครับ คลิปนี้ก็ น้องเฟิร์น สำนึกผิดต่อเฮียตั้มหำต่งเนาะครับน้องเฟิร์นซื้อ พวงมาลัย มาขอโทษน้าเขานะครับเนาะ ครับว่าน้าเขาแบบน้ากับหลานเนาะเขา บ่ค่อยพวกเพิ่นบ่ค่อยเว้ากันเลย อยากให้ลูกขอโทษไอ้เฮียตั้มเพิ่นให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ขอโทษเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีแห้งจ้า
บ๊ายบายครับ